โอ้ยกว่าจะถึง
หอบเลย <laughs> เหนื่อยสุดๆ
ถูกต้องซึ่งทางที่เราจะมาเนี่ยนะคะก่อนจะมาถึงที่โฮมสเตย์หรือที่เราจะพักที่นี่เนี่ยนะคะต้องบอกว่าทางแบบ
คดเขียว
แคบแล้วก็เลี้ยวอย่างนี้เลยอ่ะ
นึกว่าอยู่แม่ฮ่องสอนยังไงก็ไม่รู้
เหมือนขึ้นรถไปปลายวะอย่างเงี้ย
เออแต่มันหนาวแบบหนาวสุดๆนะคะแต่ว่าบ้านที่เรามาพักเนี่ยเป็นเหมือนโฮมสเตย์เขาว่ากันว่าห้องเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบของคนเกาหลีแท้ๆแบบดั้งเดิมเลยทีเดียวเราก็ไม่รู้นะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องเข้าไปดูเข้าไปดูดีกว่าต้าหนาวด้วย แค่ข้างนอกก็ ดูแบบขลัง
ขลัง
<laughs> เป็นหิน หมดเลยอ่ะ
ขลังเนอะดูขลังขลัง
ใช่ บันไดก็เป็นหิน
วันนี้
เฮ้ยน่ารักอะต้า
น่ารักมาก
สุดยอดค่ะ
เฮ้ย
แบบ ตะลึง
ต้องบอกว่านี่เป็นบ้านที่แบบเขาอยู่กันแบบสมัยก่อนอยู่กันแบบนี้จริงๆนะคะแล้วก็ คือคือเป็นโฮมสเตย์ที่ เราเลือกห้องได้เลย
ใช่
ว่าเราจะอยู่ห้องไหน
คือเอ่อที่นี่นะคะราคาเต็มเนี่ย
สามแสนวอนแต่เขาลดให้เรานะคะเหลือแค่แสนห้า
เอ่อ สามแสนวอน แล้วก็มีสี่ห้องนอนค่ะ เอาไงเราจะนอนกันไงดี
แล้วเราก็สามารถ เลือกได้หมดเลยคือคือเอางี้ว่าเราจะนอนแยกห้องกันหรือเราจะนอนด้วยกัน
ไม่แย่ขอนอนด้วยกลัว
โอเค เดี๋ยวเรานอนด้วยกันนะคะเพราะว่า ดูท่าแล้วไม่แน่ใจเหมือนกัน
เดินดูห้องกันดีกว่าค่ะน่ารักจริงๆอ่ะไม่ชอบ
ไปค่ะ แล้วถ้าเกิดใครมาล็อกเราจากข้างนอกอะ เออห้องนี้น่ารักนะ โอ้
น่ารักอ่ะต้า ข้างนอกหนาวมากตรงนี้อุ่นมากต้าเรามาปูที่นอนกันเลยดีกว่า
อืม ได้
นะแล้วค่อยอาบน้ำแล้วค่อยนอน
ปูให้หน่อยนะ ล้อเล่น
เออ ไหวไหม
แค่อยากดูตรงนี้ว่า
창문을 닫아도 계절은 오고 두 눈을 감아도 진달래는 불고 긴 꿈에 헤매도 아침은 오고
เฮ้ย หิวไหม จะบอกว่ามีกาตรงนี้
เออน่ารักอ่ะ
เราทำอะไรทานเองได้วันนี้ ต้มหน่อย
두.
Good night เจอกันค่ะ
Ah.
หิวมาก
สุดๆ ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านอีจูฮันจองชิก ท่องมานะเนี่ย
อืมเป็นอาหารอะไรคะ
อาหารพื้นเมืองของที่นี่ค่ะ อีจูนี่คือเป็นชื่อร้าน แล้วก็ฮันจองชิกก็คืออาหารพื้นเมือง
อืม
ความหมายมันคืออย่างนี้ค่ะ
ร้านที่นี่ก็จะดูเป็นแบบไม้ๆนะคะข้างในก็จะเป็นแบบเหมือนเกาหลีจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วต้องบอกว่าร้านนี้นะคะ เครื่องปรุงเขาทุกอย่างเนี่ยเป็นออร์แกนิกทั้งนั้น รับรองว่าทานอาหารร้านนี้ได้ประโยชน์ต่อร่างกายอย่างแน่นอน
ช่วงเมนูดาว
อะไรมาให้ทานเนี่ย
โจ๊กฟักทอง
อืม
아이스크림 사랑 두근두근 상상 달콤한 설레임 살살 녹아들어 행복한 순간 빠져드는 이 맛 다가와 느껴봐.
หวานเนอะ
아이스크림 사랑 두근두근 상상 달콤한 설레임 살살 녹아들어 행복한 순간
อร่อยเนอะ
อร่อยดีนะ
คล้ายบะจ่าง
อืม
แต่มันจะมีกลิ่นแบบ กลิ่นถั่วกลิ่น เหมือนเครื่องเทศอ่ะ
ใส่ถั่วเยอะเหมือนกันแต่หวานค่ะไม่เหมือนแบบไม่เหมือนเป็นอาหารคาว จานแรกเหมือนมาให้ทานของหวานก่อนเนาะ
회 나왔거든요. 회가 지금 광어회하고 도매거든 두 가지 회, 회가 나왔습니다.
ปลาดิบ ปลาดิบกับสลัด
ปลาอะไรก็ไม่รู้อะแต่มันก็แบบกรึบกรึบ ใช่ไหม
เหมือนกินปลาหมึกเลยอ่ะ
อืมจะกรุบกรุบ วาซาบิที่นี่เขาไม่เผ็ดด้วยนะ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะต้า
อันนี้อร่อย
เส้นทำจากมันฝรั่งค่ะ เป็นแบบอาหารพื้นเมืองของเกาหลีเลย
อันนี้เป็นเหมือนแพนเค้กที่
ทำจากสาหร่าย
ทำจากสาหร่ายแล้วอันนี้คือ น้ำจิ้มจากอันนี้เหรอ
ใช่ จิ้มมันนี้ เขาบอกว่าอันเนี้ย ทำจากถั่ว แต่ว่ารสชาติจะเหมือนกินเรากินเนื้อสัตว์อะ
หรอ
ต้องลอง
เหมือนคนทานเจได้เลย
อืม
Honey, baby, honey, honey, 내 사랑. Baby, come to me. Honey, honey, baby, honey, honey, baby, honey, honey, 내 사랑. 내게 와줘요, baby.
อาหารที่นี่เป็นแบบเหมือนเหมือนพอบอกว่าเป็นอย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าจะรสชาติ
เป็นอีกอย่างหนึ่ง
เป็นอีกอย่างหนึ่ง
초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해. 초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼 해.
เอาละค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ข้างหลังเนี่ยถ้าเกิดเห็นอยู่ที่มีไฟไฟนี่ก็คือหอดูดาวนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วอยากเข้าไปมากแต่ว่าเขาไม่ให้เข้า
หอดูดาวเนี่ยมีชื่อว่าชอนซองแดนะคะ แล้วก็ถูกสร้างขึ้นในสมัยของชิลล่าควีนซอนด๊อกนะคะ ซึ่งจะมีฐานเนี่ยกว้าง ห้า เมตรด้วยกัน แล้วก็ความสูงเนี่ย เก้า เมตรนะคะ ถือว่าเป็นหอดูดาวเก่าแก่ที่สุดในเอเชียตะวันออกค่ะ จะเห็นได้ว่าการที่เรามาเมืองคองจูเนี่ยมันมันได้อีกรสชาติหนึ่งเนาะ คืออย่างใต้เนี่ยปกติคนก็จะมองว่าเป็นสาวสังคม ก็อาจจะชอบแบบโซชอบอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่ามาคองคองจูก็ก็ชอบเหมือนกันใช่ไหม
ชอบ ชอบเหมือนกันใช่เพราะว่ามันจะมีความที่เป็นแบบเหมือนเป็นพื้นบ้านอยู่กับ
อ่าฮะ
กับตามบ้านเนี่ยนะคะ อย่างที่เราบอกไปว่าหลังคาก็ยังเป็นหลังคาแบบโบราณอยู่แต่ว่ามันน่ารักดีอ่ะยังเก็บความเป็นเกาหลีไว้แท้ๆไว้
ใช่ ค่ะ นี้ก็ต้องฝากนิดนึงนะคะว่าการที่รักษาวัฒนธรรม การรักษาเอ่อของโบราณของเราเนี่ยก็คือเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะ อย่างแบบเรามาเกาหลีเงี้ยเรามาเห็น อะไรที่เป็นโบราณโบราณอะไรที่เป็นพื้นบ้านของเขาเนี่ยเรายังตื่นตาตื่นใจแล้วก็รู้สึกว่าเออมันมันน่ารักดีมันมันดูขลังอะแต่สำหรับตอนนี้ค่ะน่าเสียดายเพราะว่าหมดเวลาของรายการดาวทาวน์แล้วนะคะ
อืม
แต่ต้องบอกก่อนว่าเรายังไม่กลับเมืองไทยวันนี้แน่นอน เพราะว่าพี่เนี่ยรักต้ามากพี่อยากที่จะพาต้าเนี่ยไปทำในสิ่งที่ต้าชอบด้วย
โอ้โห ยังไงก็ตามนะคะ ติดตามเราได้เทปหน้าแล้วกันนะคะ ในวันหยุดนักขัตฤกษ์อย่างที่พี่ Tanya บอกไปนะ
ค่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
항상 달콤한 설레임 살살 녹아들어 행복한 순간 빠져드는 이 맛 다가와 느껴봐.
อะไร อยากเล่นดิ เล่นแล้วท่าไม่สวย <laughs> ขอเวลาไปหัดก่อนสักสองปีได้ไหมคะค่อยมาเล่นใหม่
มีน้ำมูกมาเนี่ย
มันไม่เป็นเนินอ่ะ มันไม่ไปแล้วอ่ะ เฮ้ย
ห้องนี้มีคนอยู่
The what? ฮะ
He made by coin. Coin.
Coin what?
อืมนี่ตู้จดหมาย นี่มี
เออ
address ติดอยู่ตรงหน้าบ้านเลย
อ่านออกด้วยเหรอ
มีที่อยู่
<laughs> มีมีเลขที่บ้าน
อ้าวก็นี่ไง เลขที่บ้านแล้วก็ชื่อถนนละ
เก่งที่สุด
한 스푼 너 한 입 나.